ครับ
สวัสดีค่ะลุงการ
ได้ยินข่าวว่าลุงการนี่ฝันแม่น เห็นแต่จ่าป้อว่าฝันแม่นว่าถูกมาแล้วหลายงวดเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแต้มก็เลยได้มีโอกาสมาติดตามตัวเลขไปฝากพี่ต้อนน้องเนาะครับเนาะฝันว่าจั่งใดครับลุงการ
แม่น ฝันว่าไปหมู่ชวนไปกรุงเทพหมู่เขาเจ้าชวนไปเฮ็ดงานกรุงเทพนำบ่หมู่
โอ้
เขาก็ไปนำเขา
ครับ
ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานอยู่สองสามเดือนนี่แหละโดน
ครับ
สองสามเดือนก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ไปเฮ็ดงานก่อสร้างบ่ครับลุงการไปเฮ็ดเฮ็ดงานหยัง
บ่ไปเฮ็ดงานเป็นรปภ
รปภโอ
เออ้ งานเป็น
ครับ
ยามนี่ล่ะ
ครับ
อยู่พัทยา
โอ้อยู่พัทยาโอ้ยชลบุรีตั่วนี่เนาะ
แม่น อยู่พัทยาล่ะ
อืม ครับ
งานอยู่แถวแถวอันแถวอันพัทยากลางพู้นล่ะ
บ่โอ้สนุกเบิ่งทะเลเดะซั้นน่ะ
ไปอยู่หั้นสามเดือนกว่ากลับมาบ้าน
ครับ ครับ
ตอนมื้อมื้อสิกลับมาเขาเจ้าหมู่เขาเจ้าก็เลยถามอยากได้เลขบ่เขาเจ้าว่าก็เลยว่าฮ้วยอยากได้อยู่นี่แหล้วว่ะ
ครับ
เขาว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิบอกเพิ่นว่าเขาก็บอก
ตัวใดล่ะครับลุงการ
เขาบอกว่าสี่สองแปดเพิ่นว่าเอาให้ตัวเดียว
สามตัวเลย
ให้ตัวเดียวเลยเพิ่นว่าให้คุ้มเดียวเลยเพิ่น้ว่าสี่สองแปดว่า
โอ สี่สองแปด
แม่น
หมู่เดียวกันที่ไปเฮ็ดงานนำกัน
แม่นหมู่เดียวกันไปงานนำกัน
ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ยังคนนี้
อ๋อค่ะ
อืมครับ
หมอนี่คนอยู่สุราษฎร์พู้น
ค่ะ
อยู่สุราษฎร์
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี
เพิ่นว่านั้นอยู่พู้น
อืม
หมอก็เลยว่าเอ้าให้โตส่ำนี้แล้วก็มาเขียนให้
ครับ
เขียนแล้วเอาสีแดงครึ่งจั่งซี้ก็ถือมาบ้านมาบ้าน
สีแดงเลย
โอ้
เออ
โอ้ค่ะ
ออกมาก็บ่ทันได้ซื้อหรอกยังบ่ทันยังบ่ทันได้ซื้อ
บาดนี้ความฝันในคลิปเก่าของลุงการเนาะเว้าสู่ฟังแหน่ลุงเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามาเบิ่ง
โตเลขที่โดนเลขตัวที่มื้อนั้นบ่
ค่ะ
ฝันบ่ฝันว่าได้ออกรถออกรถเกี่ยวกับรถไถมาสองคันนั่นล่ะ
ค่ะ
ออกมาก็มาขับไปไถนา
ลุงการนั่นบ่ฝันว่าได้ออกรถเกี่ยวกับรถไถ
แม่น
สองคันครับ
ออกมาก็ไปเอารถไถไปไถนาให้เขาเจ้า
ครับ
ไถนาบ้านไถแล้วกลับขึ้นมามาเหยียบคนตายบัดนี้เหยียบ
เหยียบคนตาย
เหยียบคนตายอยู่ข้างทาง
ฮ้วย
เลือดมันก็เลยพุ่งเลือดพุ่งใส่ป้ายรถนะพุ่งใส่ป้ายรถ
เลือดพุ่งใส่ป้ายรถเลย
ป้ายรถไถนี่ล่ะ
ครับ
ก็แยกไปเบิ่งก็ตัวเลขมันก็เลขมันก็เลขศูนย์เก้าห้าเลขมัน
เลขทะเบียนรถไถนั่น
แม่น
อืม
ศูนย์เก้าห้า
ครับศูนย์เก้าห้า
อืม
บาดนี้มี เอฟ ซี เพิ่นถามเด้ลุงการ เพราะว่าในคลิปนั้นเนาะลุงการเพิ่นว่ารู้จักคนผู้นั้นเป็นคนในบ้านนี่ล่ะว่าซั่นรู้จักอายุเพิ่นบ่ลุงการ
อายุส่ำกันแหละห้าสิบห้าปี
โอ้อายุส่ำกันกับลุงการเลย
แม่น
ห้าสิบห้าปีเนาะ
พ.ศ. สิบสามอายุ
อ๋
โอ้ยคือสิตรงกันแท้กับอายุ
ส่ำกัน
อค่ะ
ลุงการ
เออ
ว่ามันสิ
เป็นหมู่หมู่เดียวกันบ่
หมู่ก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
อืมค่ะ
หมู่เดียวกันนะแต่ว่ามันอยู่คนละกลุ่ม
ครับ
อายุห้าสิบห้าส่ำกัน
ครับ
แต่มันก็ อือ คน เคยอยู่นำกันบ้านใกล้กันเนาะก็เที่ยวไปหากันเที่ยวไปเที่ยวมา ก็บ่มันก็แหละแค่นี้ก็บ่มีหยัง
อืมค่ะ
ก็นอนก็ตื่นซ้ำ นอนนอนมันก็ตื่นขึ้นยามเช้า
รู้เมื่อซ้ำบาดนี้
เมื่อยจ้อย
โอ้ครับฝันตัวนี่ว่าติ
เออแล้วกูนอนว่าฝันตัวนี้ฝันว่าไปออกรถ เปิดประตูออกมา บ่มีหยังพอคันแป้นจำการโอ้ยฝันตัวนี่ว่า
โอ้ <laughs> โอ้เนาะ
โอ้ย
ฝันตัวนี่ว่าติ
เอาแสดงว่า
เออ อืม
นี่ล่ะ เราก็ซื้อเอาในนี่ล่ะครับลุงการเอานี่นี่ล่ะสิได้เงินไปซื้อรถไถ
แม่นเออ
รถเกี่ยว เนาะ
เออ
ก็เพิ่นมาให้โชคแล้วครับนี่นะ
ค่ะ
เออ
เลขนี่ในฝันวังล่าสุดนี่เนาะช่วงโค้งสุดท้ายนี่สี่แปดสอง
แม่น
หมู่เขียนเลขให้แม่นบ่ลุงการแดงเลยแม่นบ่
สี่แปด แรงเลยสี่แปดสอง
แดงสี่แปดสองแต่ว่าศูนย์เก้าห้ากับห้าสิบห้าปีนี่เป็นอายุของคนที่ ถูกรถไถเหยียบเนาะ
แม่น
แล้วก็เลขทะเบียนรถคือในคลิปที่ผ่านมาเนาะลุงการเนาะ
แม่น
ค่ะ อ่ะยกโชว์ตัวเลขลุงการ ผู้ชมเป็นเลขของลุงการค่ะ ฝันเห็นหมู่ค่ะบอกเลขค่ะสี่สองแปดเนาะเป็นความฝัน ในคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะส่วนตัวเลขในความฝันคลิปที่ผ่านมาเนาะคลิปแรกของลุงการศูนย์เก้าห้าค่ะอายุของคนตายนี่ห้าสิบห้าปีเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของลุงการค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี เออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็คิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบใจขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้าง
ค่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางอ่าถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังเอ่อให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุอ่า
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน่องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ